มีไลฟ์สดดูดวงฟรีทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาสามทุ่มเป็นต้นไป และสำหรับใครที่ต้องการดูย้อนหลังสามารถเลือกหัวข้อไลฟ์สดตรงนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการโหราพญายักษ์นะครับก่อนจะไปกันก็ขอ Happy New Year สำหรับคนลัคนาราศีกุมนะครับพี่ยักษ์ทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงครับเจอแต่คนดีๆแล้วก็เจอแต่เรื่องดีๆครับในเดือนนี้ครับดาวเสาร์จะเสวยวรโคตมะนวางเพราะฉะนั้นนะครับท่านก็จะเป็นช่วงนะครับหาเงินง่ายมีตังเข้ามาแล้วเหลือเก็บดาวอังคารที่โคจรถอยหลังแล้วก็อยู่ในภพอริท่านจะมีปัญหาเรื่องการทำงานแล้วก็การติดต่อกับเพื่อนร่วมงานหรือการติดต่อกับคนรอบข้างพอสมควรดาวพุธนั้นจะกลับมาเดินเป็นปกติและดาวศุกร์จะย้ายถึงสามราศีเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพลาภะและวันที่สามสิบธันวาดาวศุกร์ก็จะย้ายมาทับตัวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับก่อนจะไปนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับอาจารย์จะสอนตั้งแต่เบื้องต้นจากไม่เป็นเลยไปจนถึงณวางตรียางแล้วก็เลิกนะครับสามารถนะครับไลน์ไปสอบถามแอดมินได้นะครับอาจารย์จะเปิดสอนในวันที่สิบสองมกราคมครับ ช่องทางการติดต่อก็คือที่ ไลน์ แอดนะครับไปที่โปรแกรม ไลน์ นะครับพิมพ์ว่าแอดพญายักษ์มีเครื่องหมายแอดแล้วก็ตามด้วย P A Y A Y A K ครับจะสอบถามเรื่องเรียนนะครับสอบถามเรื่องดูดวงส่วนตัวจะขอฤกษ์มงคลหรือจะซื้อสินค้าของรายการก็สามารถทำได้ครับอ่ะเรามาดูด้านจิตใจและภาพรวมกันดีกว่าครับในช่วงนี้นะครับดาวเสาร์นั้นนะครับกลับมาเดินเป็นปกติตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนดาวเสาร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนลัคนาราศีกุมจะมีการเดินทางระยะใกล้ๆหรือระยะไกลๆค่อนข้างเยอะแต่ว่าด้วยความที่ดาวเสาร์นั้นนะครับมันติดพิษเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการใช้อารมณ์ช่วงนี้ท่านจะหงุดหงิดง่ายโมโหร้ายเป็นพิเศษด้วยความที่ดาวพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นเงินจะไม่ค่อยเสถียรแต่อย่างน้อยก็จะมีเงินเข้ามาในกระเป๋าเพียงแต่ว่ามากบ้างน้อยบ้างอะไรลักษณะนั้นประเด็นสำคัญคือดาวอังคารที่โคจรไปอยู่ในภพอริดาวอังคารนั้นเป็นดาวการงานและดาวอังคารนั้นเป็นเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อเพราะนั้นท่านจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้างหรือป้าข้างบ้านรวมไปถึงเรื่องงานก็จะมีปัญหาแต่มันจะเป็นปัญหาจุกจิกไม่ได้หนักหนาสาหัสหรือใหญ่โตมากเพราะดาวอังคารนั้นได้ตำแหน่งนิจ นะครับและตัวดาวพุธที่กลับมาเดินเป็นปกติแน่นอนครับการรับลูกน้องรับบริวารก็จะดีขึ้นเรื่องรายได้เสริมก็จะดีขึ้นรวมไปถึงด้านสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวดาวศุกร์เองที่เป็นเกษตรสลับเรือนอยู่ในภพลาภะนั้นทำให้หาเงินง่ายครับหลังจากนั้นดาวศุกร์จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศทำให้ท่านต้องระวังเรื่องทรัพย์สินสูญหายหรือเสียหายในช่วงดังกล่าวแล้วก็จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากวันที่สามสิบธันวาครับดาวศุกร์ก็จะโคจรทับลัคนาคนราศีกุมครับนะครับทีนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องภาพรวมในเดือนนี้ที่ต้องระวังจริงๆคือด้านการใช้อารมณ์ครับเพราะว่าดาวต่างๆนั้นนะครับแม้ว่าจะมีปัญหานู่นนี่นั่นแต่ดาวต่างๆนั้นมุมเสียมันไม่ได้มีเยอะมากเพราะนั้นเนี่ยให้ระวังเรื่องการใช้อารมณ์เป็นหลักเลยนะครับอย่าโมโหร้ายอย่าตัดสินใจในขณะที่หงุดหงิดหรืออารมณ์ไม่ดีอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ด้วยตัวที่ดาวอังคารนั้นนะครับมันอยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นการทำงานอะไรขอให้ถูกต้องแม้ว่าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างแต่อาจารย์ว่าไม่หนักหนาเท่าไหร่ครับเพราะดาวอังคารนั้นได้ตำแหน่งนิดส่วนด้านการเงินที่เป็นดาวพฤหัสนะครับกว่าจะกลับมาเดินเป็นปกติก็รอสิบสี่นะครับกุมภาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หาได้ก็เก็บไว้บ้างเนื่องจากดาวความสำเร็จ แล้วก็ดาวการเงินที่เป็นดาวพฤหัสนั้นนะครับยังได้เกณฑ์กับตัวอาจารย์ว่าก็ยังพอมีเข้ามาครับแต่ว่าที่ดาวเสาร์นั้นกลับมาเดินดีอาจารย์ว่าเราจะมีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะไม่ใช่หวยก็ได้แต่อาจจะเป็นโอกาสทางการค้าขายหรือรายได้อะไรลักษณะนี้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องจิตใจแล้วก็ภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าละโมบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีมากๆเลยครับต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินกันนะครับดาวการเงินนะครับเป็นดาวพฤหัสดาวรายได้เสริมเป็นดาวพุธ ในช่วงแรกดาวพุธนั้นโคจรถอยหลังดาวพุธจะกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่หกธันวาคมเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่หกธันวานะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นั้นนะครับใครก็ได้ดีทุกคนเลยจะรับลูกน้องจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับในช่วงนั้นดีเพราะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่หกอย่าเพิ่งรับใครเข้ามานะครับเพราะดาวพุธโคจรถอยหลังแล้วก็หลังจากวันที่ยี่สิบสี่ไปก็ไม่ต้องรับใครเข้ามาเพราะว่าดาวพุธเองเสวยฤกษ์ไม่ดีมันไม่ถึงขนาดที่เป็นฤกษ์ที่ท่านจะเสียเปรียบอะไรแต่มันจะได้คนที่ไม่ค่อยเก่งหรือคนที่หลักการเยอะรับเข้ามาแล้วกลายเป็นว่าท่านจะเหนื่อยเท่าเดิมไม่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นถ้านะครับช่วงนี้ถ้าเลือกได้นะครับจะเป็นค่า คอมมิชชั่นเยอะๆหรือเงินเดือนเยอะๆอาจารย์เชียร์ให้ในเดือนนี้เป็นค่าคอมมิชชั่นเยอะๆเงินเดือนมีบ้างนิดหน่อยเพราะว่าตัวดาวพุธซึ่งเป็นดาวรายได้เสริมนั้นเสวยฤกษ์ดีคือราชาฤกษ์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะรับลูกน้องหรือเน้นงานเป็น job job หรืองานรายได้เสริมช่วงนี้คนลัคนาราศีกุมจะทำได้ดีหรือมีเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างที่บอกว่านะครับในลักษณะนี้มันจะเป็นงานแก้ไขงานบริการงานที่ปรึกษา ส่วนตัวดาวรายได้หลักเองและดาวลาภะนั้นเป็นดาวพฤหัสในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าธันวาดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเป็นเกษตรสลับเรือนทำให้ในช่วงนี้นะครับท่านก็จะมีรายได้เข้ามาแบบงงๆเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากอะไรลักษณะนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ห้านะครับดาวศุกร์นั้นย้ายราศีพอดาวศุกร์ย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพวินาศและในช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถทรัพย์สินสูญหายทรัพย์สินเสียหายหรือได้มาแล้วหมดไปแต่ก็จะมีข้อดีคือตัวดาวเสาร์เองนะครับกลับมาเดินเป็นปกติและเสวยฤกษ์ดีเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้อาจารย์ว่าท่านจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือดีเป็นพิเศษแล้วก็ตัวดาวเสาร์เองนะครับส่งกระแสดีเพราะฉะนั้นถ้าท่านทำบุญสวดมนต์สวดชินบัญชรสวดพระคาถาเงินล้านอะไรเงี้ยเงินจะเข้ามากเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำครับไปไหว้พระสวดมนต์ทำบุญสักหน่อยนึงแต่ด้วยความที่นะครับดาวพฤหัสนั้นเสวยตรียางเสาทั้งเดือนเลยเพราะนั้นการซื้อสินค้าซื้อของมีราคายังทำไม่ได้ในช่วงเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถไฟฟ้าอาจารย์เตือนเลยไม่ควรซื้อในช่วงนี้ และนะครับการซื้อของที่เป็นเครื่องยนต์กลไกอุปกรณ์เยอะๆนะครับใช้อิเล็กทรอนิกส์เยอะๆนะครับถ้าเป็นได้ไปได้ใช้ลักษณะแมนนวลจะดีที่สุดในการซื้อของในช่วงเวลาดังกล่าวครับเท่ากับเรื่องรายได้ยังมีเข้ามาครับแต่อย่าเพิ่งซื้อของใหญ่แล้วก็จะเป็นช่วงที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ยังเหมือนเดิมอยู่แล้วก็มีข้อดีคือจะมีรายได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาครับแล้วก็ในช่วงนี้ยังไม่ควรซื้อรถซื้อบ้านหรือต่อเติมรถต่อเติมบ้านในช่วงนี้แต่ถ้ามีเหตุจะต้องซ่อมจริงๆในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าเวลาตีสองที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่จะเริ่มนะครับแต่งรถแต่งบ้านซ่อมรถซ่อมบ้านอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวพันธุแล้วก็เป็นดาวศุภะพอเข้าไปอยู่ในภพวินาศก็ต้องระวังเรื่องดินถล่มนะครับนะครับแผ่นดินไหวหรือว่าเกิดบ้านทรุดตัวหรือรถอาจจะมีปัญหาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันห้ามจอดรถในที่ลับตา นะครับไปไหนมาไหนฝากรถจ่ายตังค์สบายใจเสียตังค์นิดหน่อยแต่อย่าไปจอดรถในที่ลับตาแล้วเดินไปอะไรลักษณะเนี้ยมีเกณฑ์โดนทุบกระจกหรือมีเกณฑ์ทรัพย์สินในรถสูญหายได้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนนะครับดาวพุธเองนะครับดาวพุธจะได้วรโคตมนวางราชาฤกษ์ในช่วงวันที่ยี่สิบสองเวลาหกโมงเช้าจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เพราะนั้นในช่วงนี้อาจารย์ว่านะครับการรับลูกน้องการเริ่มต้นใหม่ถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นช่วงนี้แต่ถ้าจะให้ดาวมันแมทกันทั้งหมดมันอาจจะทำไม่ได้แต่ถ้าอาจารย์มองแล้วนะครับถ้าจะเริ่มอะไรนิดๆหน่อยๆเป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับอาจารย์กับเชียวช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าเวลาตีสองแม้ดาวพุธจะถอยหลังแต่ว่ามุมดาวมันไม่มีดาวอยู่อะไรในภพมรณะและภพวินาศอันนี้อาจารย์ว่าดีกว่าและตัวดาวศุกร์เองก็ได้นะครับมหัทธโนฤกษ์แล้วก็ได้วรโคตมนวางโจเลฤกษ์ในช่วงดังกล่าวด้วยเพราะนั้นอาจารย์มองว่าในช่วงนี้นะครับดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็เอาช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการเริ่มทำอะไรครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้แล้วก็การเงินครับทีนี้ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างเนื่องจากตอนนี้ดาวอังคารครับโคจรอยู่ในภพอริและเป็นดาวที่โคจรถอยหลังอังคารเนี่ยจะเริ่มโคจรถอยหลังนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเวลาเก้าโมงเลยนะครับเวลาเก้าโมงเช้าก็ถอยหลังแล้วนะครับลักษณะเนี้ยนะครับ พอโคจรอยู่ในภพอริท่านต้องระวังเรื่องการติดโรคติดต่อ นะครับต้องระวังเรื่องโรคติดต่ออาจจะเป็นหวัดโควิดตาแดงนะครับหรืออาจจะเป็นโรคจากแมลงเช่นไข้เลือดออกมาลาเรียอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับให้ไปที่สบายอย่าให้ไปที่ลำบากแล้วก็ไม่ไป อะไรที่มันคนเยอะแยะมากมายจนเกินไปเพราะว่าตัวดาวอังคารเนี่ยพอไปอยู่ในภพอริแล้วท่านจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยจากการติดต่อสัมผัสพูดคุยเจรจาเพราะนั้นไม่กินน้ำกับคนอื่นหรือกินน้ำกับคนแปลกหน้านะครับแล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุทางน้ำนิดนึงส่วนตัวดาวมรณะเองเป็นดาวพุธ ดาวพุธอยู่กับดาวเกตเล็งกับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมอาจารย์ว่าก็ยังต้องระวังตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าเหมือนเดิมนะด้วยความที่ดาวพุธถอยหลังท่านอาจจะมีเหตุเช่นนะครับมีงูเข้าบ้านลืมปิดประตูลืมปิดวาล์วน้ำนะครับหรือลืมปิดหน้าต่างอาจจะมีคนหวัง ไม่ดีประสงค์ร้ายอะไรลักษณะนั้นทำร้ายท่านได้เพราะนั้นถ้ามีเกณฑ์ต้องไม่อยู่บ้านแนะนำว่าให้ล็อกบ้านปิดคัทเอาท์ปิดอะไรให้เรียบร้อยครับและตัวดาวพุธเองจะเสวยเพชฌฆาตฤกษ์แล้วก็โคจรถอยหลังด้วยเพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่วันที่สอง นะครับจนถึงวันที่สิบเนี่ยดาวพุธจะเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เพราะนั้นเนี่ยมันจะเกิดแบบปัจจุบันทันด่วนพอดาวพุธนั้นอยู่ในธาตุน้ำเพราะนั้นต้องระวังเรื่องน้ำท่วมบ้านนะครับรถโดนน้ำท่วมอย่าขับรถลุยน้ำถ้าเจอฝนหรือเจอน้ำขังก็ค่อยๆขับหรือผ่านไปได้ก็ไม่ต้องไปอะไรลักษณะนั้นจะดีที่สุดหลังจากนั้นพอวันที่สิบไปแล้วดาวพุธเสวยราชาฤกษ์และกลับมาเดินปกติทุกอย่างจะเริ่มเบาลงแต่ถ้าตั้งใจจะเที่ยวอย่าเก็บตังไปเที่ยวจริงๆรอวันที่สองมกราปีหน้าครับปีหกแปดดาวมรณะจะโคจรเป็นประในช่วงนี้เดินทางจะปลอดภัยไปไหนก็ได้เพราะนั้นในเดือนนี้ต้องระวังตั้งแต่หัวจดเท้าแต่ว่าด้วยความที่ดาวพุธนั้นเล็งกับดาวมฤตยูที่อยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรเสียก็จะต้องระวังเป็นที่สุดแล้วก็หลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดเอ่อยี่สิบสี่เป็นต้นไปฮะครับให้ระวังเรื่องลมเพลมพัดเจอผีเจอเจ้าที่โดนผีหลอกเพราะนั้นให้ใส่พระนะครับให้ใส่พระหรือว่าพกเบี้ยแก้ไว้สักนิดหนึ่งก็จะดีมากนะครับเพราะว่าตัวดาวพุธเองเนี่ยนะครับมันเสวยสมโนฤกษ์ท่านอาจจะเปลี่ยนที่นอนย้ายที่นอนแล้วเจอหรือบางทีไปซื้อรถมือสองแล้วอาจจะเจอของแถมที่เป็นวิญญาณกลับมาด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าจะเดินทางไกลไปไหนที่สุ่มเสี่ยงแนะนำสอง มกราคมปีหน้าไปก่อนครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพเท่ากับระวังตั้งหัวจดตัวเลยนะนะครับแต่ว่าช่วงไหนที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษอาจารย์ก็บอกไปแล้วอ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับสำหรับท่านใดอยากจะสนับสนุนรายการของอาจารย์ยักษ์นะครับตอนนี้นะครับสินค้าของอาจารย์เป็นยาดมตอนนี้นะครับหนึ่งแถมหนึ่งการันตีว่าหอมสดชื่นชื่นใจมากๆเลยครับซื้อหนึ่งขวดแถมหนึ่งขวดซื้อหนึ่งร้อยขวดก็แถมหนึ่งร้อยขวดครับนะครับการันตีว่าหอมสดชื่นชื่นใจมากสนใจสามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ฟรีหนึ่งแถมหนึ่งตั้งแต่วันนี้จนถึงนะครับสิ้นเดือนธันวาคมกันไปเลยครับอ่ะทีนี้ เราไปดูเรื่องการงานบ้างนะครับดาวการงานนะครับเป็น ดาวอังคารดาวอังคารอยู่ในภพอริ ดาวการเงินเป็นดาวพฤหัสพฤหัสโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าใครเป็นพนักงานมีให้เลือกระหว่างเงินเดือนเยอะๆค่าคอมมิชชั่นน้อยๆกับค่าคอมมิชชั่นน้อยๆเงินเดือนเยอะๆแนะนำให้เลือกค่าคอมมิชชั่นนะครับเพราะดาวพุธนั้นดีกว่าดาวพฤหัสในเดือนนี้ครับและใครที่อยากย้ายงานยังไม่แนะนำครับเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นไม่ดีย้ายไปแล้วงานจะไม่ตรงปกรายได้จะไม่ได้เท่าที่ควรหรือเอาไปแล้วเขาอาจจะขอลดเงินเดือนในภายหลังเพราะฉะนั้นดูตามนี้อย่าเพิ่งย้ายงานเปลี่ยนงานแต่สำหรับใครที่ตกงานอยู่ลักษณะงานมันจะเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบจ็อบงานที่เป็นงานลักษณะการบริการการ service การเป็นที่ปรึกษาหรือการแก้ปัญหานะครับลักษณะนี้จะดีมากๆดีที่สุดเลยเพราะฉะนั้นดาวอังคารที่โคจรถอยหลังทำให้งานเนี่ยมันจะเป็นงานที่ทำไม่ได้นานหรือมันจะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องกระบวนการการทำงานอยู่ตลอดเวลาลักษณะนั้นเพราะนั้นถ้าใครนะครับมีงานเป็นรายได้เสริมทำเป็นจ็อบๆช่วงนี้จะดีมากๆแต่ถ้าใครเป็นพนักงานเงินเดือนสิ้นเดือนรับเงินเดือนอย่างเดียวช่วงนี้อย่าย้ายงานอย่าเปลี่ยนงานส่วนการจะขยายธุรกิจให้รอก่อนแต่ถ้าจะเริ่มต้นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆในช่วงวันที่หนึ่ง นะครับจนถึงวันที่ห้าเวลาตีสองเป็นช่วงที่ดีช่วงที่หนึ่งครับแล้วก็ช่วงที่สองนะครับวันที่ห้าเวลาตีสองจนถึงวันที่เจ็ดเวลาหนึ่งทุ่มดาวศุกร์ก็ยังได้วรโคตมานวางช่วงนี้ก็ดีแล้วก็ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติแต่ถ้าเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับดาวพุธได้ราชาฤกษ์ดาวศุกร์เสวยภูมิปาโลฤกษ์ก็จะเป็นในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะครับวันที่สิบสามเวลาตีหนึ่งไม่เกินวันที่ยี่สิบเวลาสองทุ่มช่วงนั้นนะครับดาวพุธกลับมาเดินดาวศุกร์เสวยฤกษ์ดีช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วก็ตัวดาวพุธเองเสวยราชาฤกษ์ด้วยแต่ในเดือนนี้อังคารโคจรถอยหลังเพราะนั้นใครเป็นฟรีแลนซ์ก็พยายามขยันนิดนึงนะครับส่วนใครเป็นพนักงานเดือนก็อย่าเพิ่งย้ายงานอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานส่วนการลงทุนอาจารย์ก็บอกไปแล้วส่วนการรับลูกน้องช่วงที่ดีที่สุดไม่ได้ขยายงานอยากรับลูกน้องเพิ่มก็จะเป็นในช่วงวันที่สิบนะครับธันวาแต่ไม่เกินวันที่ยี่สิบสี่นะครับธันวาเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะรับก็รับอยู่ในสโคปนี้แล้วกันครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับส่วนด้านความรัก สำหรับคนโสด นะครับสำหรับคนโสดนะครับดาวอาทิตย์นั้นอยู่ในราศีพิจิก นะครับดาวอังคารโคจรถอยหลังพฤหัสโคจรถอยหลังเพราะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกจะเป็นคนที่นะครับมีรายได้ ดี เจ้าชู้เนื้อหอม เอาแต่ใจขี้น้อยใจแล้วก็อารมณ์สวิง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะอาจารย์บอกว่าในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกนะครับถ้าจะดีเนี่ยดาวอาทิตย์จะเสวยราชาฤกษ์จะเป็นช่วงตั้งวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามเวลาแปดโมงเช้าเท่ากับว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกวันที่หนึ่งกับวันที่สองเนี่ยโอเคดาวอาทิตย์ได้ราชาฤกษ์ครับหลังจากนั้นวันที่สิบหกดาวอาทิตย์ย้ายราศี เข้าไปอยู่ในภพลาภะแสดงว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่นะครับมีแฟนอยู่แล้วมีลูกติดมีครอบครัวอยู่แล้วเป็น single mom อะไรลักษณะนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวแต่อาทิตย์นั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีอาทิตย์เนี่ยจะเริ่มเสวยฤกษ์ดีเนี่ยนะครับหลังจากวันที่นะครับ ยี่สิบเก้าไปแล้วพอหลังวันที่ยี่สิบเก้าไปแล้วประเด็นก็คือดาวศุกร์มันก็จะย้ายในวันที่สามสิบดาวศุกร์ไปเจอดาวเสาร์มันก็จะสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะครับเพราะฉะนั้นดูตามนี้ก็จะเป็นคนที่ท่านคบแล้วอาจจะเสียเปรียบอาจจะไม่ได้แบบเสียเปรียบเรื่องตังอาจจะเสียเปรียบเรื่องการเอาใจใส่เรื่องการขอมีสองคนคบทีละเยอะๆอะไรลักษณะนั้นเพราะนั้นในช่วงหลังจากวันที่ สิบหกไปการงานดีการเงินดีแต่ท่านคบแล้วอาจจะโดนเอาเปรียบเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์มองแล้วก็เดือนนี้ก็ มันจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ว่ากันไปตามนั้นนะแต่ถ้าอาจารย์มองอ่ะอาทิตย์ราชาฤกษ์วันที่หนึ่งถึงวันที่สอง หลังจากนั้นอาทิตย์ก็จะเสวยสมโนฤกษ์ นะครับดาวพุธโคจรถอยหลังอังคารโคจรถอยหลังเพราะนั้นถ้าท่านรับได้กับการสวิงของอารมณ์ของคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็รับไปนะครับแต่ว่าถ้าท่านบอกว่าโอ๊ย ขอสบายสบายขอดีๆก่อนก็อาจจะต้องเป็นช่วงกุมภาไปแล้วนะครับเพราะว่าอังคารนั้นจะโคจรถอยหลังจนถึงวันที่สิบสี่มีนาแล้วก็ตัวพฤหัสเองก็จะโคจรกว่าจะกลับมาเดินเป็นปกติก็ต้องรอสิบสี่กุมภานะครับเพราะนั้นดูตามนี้ถ้าอยากได้คนที่ใส่รวยเสียเปรียบบ้างไม่ซีเรียสก็จะเป็นในช่วงตั้งแต่วันที่สิบหก นะครับธันวาเป็นต้นไปจะได้คนที่นิสัยค่อนข้างรวยครับแต่อาจารย์ว่า มันจะเป็นคนรวยที่นิสัยไม่ค่อยดีเอาเปรียบท่านอ่ะเพราะนั้นอาจารย์ก็ไม่แนะนำให้รับใครเข้ามาในช่วงนั้นเท่ากับเดือนธันวามีสองวันครับหนึ่งกับสองธันวาเลิกไปกว่านั้นก็เที่ยวคนเดียวอยู่กับเพื่อนไปก่อนลักษณะนั้นอ่ะทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วเกณฑ์เลิกกันไม่มี นะครับให้ระวังสุขภาพของแฟนแล้วก็ตัวท่านเป็นหลักด้านการเงินนะครับเดือนนี้เดือนหน้าดีทั้งเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ให้ครึ่งเดือนนี้จนถึงครึ่งเดือนธันวาเนี่ยครึ่งแรกถึงครึ่งหลังเนี่ยดีทั้งเดือนเลยเรื่องรายได้เรื่องสุขภาพระวังทั้งเดือนเช่นเดียวกันส่วนเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันน่าจะมีในช่วงหลังจากวันที่สิบหกไปเพราะว่า นะครับแฟนท่านจะหงุดหงิดง่ายขี้หึงแล้วก็ชวนทะเลาะแบบไม่มีเหตุผลเพราะนั้นให้ระวังเรื่องการทะเลาะกันแต่ถึงขนาดเกณฑ์เลิกลากันไม่มีแล้วก็ให้ระวังสุขภาพของตัวท่านแล้วก็แฟนท่านด้วยครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีกุมฝากกดไลค์กดแชร์หรือซื้อสินค้าสนับสนุนรายการด้วยแล้วกันครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ